ไม่กิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่กัด ไม่เอาลูก กินไม่ได้ค่ะ กินไม่ได้ หนังสือกินไม่ได้ลูก เดี๋ยวแม่จะไม่ให้เล่นนะ เอานี่เหรอโอเค อืม มีเสียงเหรอคะ มีเสียงเหรอคะ อืม อย่ากัดแม่อย่ากัดแม่ลูกไม่เอาไม่เอา <laughs>